เตือนภัยแก๊งมิจฉาชีพมารูปแบบใหม่แอบแฝงมากับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี เอ นะคะ หลอกลวงคนที่ไม่รู้เท่าทัน และแฮ็กข้อมูลมือถือล้วงเงินจากในบัญชีไปได้เลย MC วันเดอร์ดารายงานค่ะ มิจฉาชีพจะแอบอ้างเป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนะคะ อย่างเช่นค่ายโทรศัพท์มือถือต่างๆ บอกว่าจะดูแลข้อมูลของคุณอย่างต่อเนื่องปลอดภัยมั่นใจตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล โดยคุณสามารถศึกษาวัตถุประสงค์เดิมที่บริษัทได้แจ้งไว้ และรวบรวมใช้ข้อมูลส่วนบุคคล และวิธีการขอใช้สิทธิตามกฎหมายได้ที่นโยบายคุ้มครองตามลิงก์แบบนี้ แต่จะบอกว่าลิงก์นี้นะคะทำดูเป็นเหมือนน่าเชื่อถือ อย่าคลิกโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะคลิกไปปุ๊บนะคะ มันจะแฮ็กข้อมูลมือถือของคุณทันทีเลยค่ะ และจะเข้าถึง ไลน์ Facebook หรือว่าแอป Mobile Banking ได้เลยนะคะ อันตรายมากห้ามกดเด็ดขาดนะคะ อันนี้ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อความนะคะ อย่างเช่นบริษัทต่างๆ หรือว่าประกันชีวิตหรืออะไรก็ตามที่คุณสมัครไว้เนี่ย แล้วมันมีข้อความมารูปแบบนี้ อย่ากดลิงก์โดยเด็ดขาดนะคะ อันตรายค่ะ เพราะคุณจะถูกแฮ็กข้อมูลและลวงเงินจากในบัญชีของคุณไปได้ค่ะ หรือถ้ามีข้อความอะไรก็ตามนะคะ ที่มันมีลิงก์ไม่พึงประสงค์ อย่ากดเปิดโดยเด็ดขาดนะคะ มันอันตรายมากๆค่ะ หรือคุณนะคะ เจอมิจฉาชีพมาในรูปแบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์เตือนภัยเพื่อนๆ และ MC วันดาจะไปหาข้อมูลมาเพื่อที่เตือนภัยสังคมกันต่อไปค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืม save นะคะ กดบันทึกรายการโปรดกด repost หรือว่าแชร์ไปในโซเชียลมีเดียอื่นๆ เพื่อเตือนภัยให้เพื่อนๆของเราได้รู้เท่าทันกันนะคะ และตอนนี้ดาเปิดคอร์สสอนทำ TikTok ปังตังไหลมานะคะ สามารถสมัครได้เลยที่แฟนเพจ Facebook MC WonderDA ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สามารถกดส่งของขวัญกดเปย์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ดาด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะคะ